สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวยูทูบครับวันนี้ผมจะมา ถ่ายรถโบราณ แบบ เนี่ยครับ คันนี้เน้นตามสภาพครับ ไม่ได้แต่งซิ่งครับ เป็นแบบโบราณโบราณครับ ซึ่งหา โครงหรือตัวถังเริ่มยากเลยครับ มันเป็นโครงของซูซูกิ เดิมๆนะครับเนี่ย ซึ่งหายากเลยครับ มันยุคไหนไม่รู้เนี่ยมาดูครับ เป็นซูซูกิ2จังหวะ ใช้ออโต้ลูป ซื้อโครงมาดัดแปลงใส่เครื่องเวฟครับ ทอแบบลั่นๆเลย เวฟร้อยครับ โท
ใครเนี่ย
มาดูครับมาติดตามชม
ใครเนี่ย
เป็นรถ ที่จะเริ่มหายากแล้วครับ ซูซูกิ2จังหวะรุ่น3เกียร์สมัยก่อนนะ เอามาใส่เครื่องเวฟ มาดู เวฟซื้อโครงมา 1,500 ซูซูกินี่ซื้อโครงมา ซูซูกิหรือรุ่นนี้3เกียร์นะสมัยก่อน3เกียร์ มาแปลงใส่ชุดไฟชุด Honda Wave เครื่องเวฟครับร้อย เครื่องเวฟร้อยครับดู เน้นเดิมๆครับขึ้นสนิม เรามาติดตามชมครับคลิปนี้ เจ้าของเน้นแบบโบราณโบราณ ไม่ทำสีเน้นทำสภาพ มาดูแบบ ตัวนี้จะเน้น แบบโบราณหน่อยอนุรักษ์ของเก่ากรุแบบเปิดกรุอีสานเลย แล้วก็เวฟตัวนี้นะรู้สึกว่าจะ แปลงครับนี่เนาะเชื่อม ใส่ตัวยึดเครื่องครับ ทำใหม่ครับตัดตัวนี้ออก มันเข้าไม่ได้ตัดตัวนี้แล้วก็ วาง น็อตใหม่ แต่ยังไม่ได้ทำสีแบบโบราณ ก็คอยไฟซ่อนตรงนี้ ดูครับ เครื่องนี้ เน้นสภาพเดิมครับ มาดูแบบสนิมสนิม มาดูครับโชคแบบโบราณเลยสเตอร์26นะครับนี่14สเตอร์นี่14หน้า14หลัง26เน้นดันยาวก็ได้นะครับนี่ ออกทริปได้ เครื่องเวฟเครื่องเก่า ไม่มีแต่โครง เครื่องเวฟนี่ก็ซื้อมา1,100ครับ มาซ่อมนิดหน่อยก็ใช้ได้ เป็นรถโบราณมากเลยคันนี้ โหลั่นๆเลย คลิปนี้มีอะไรมากครับมาดูรถโบราณ รุ่นเก่า เดี๋ยววันนี้ไม่ได้มาฟังเสียงนะ เป็นรุ่นสมัยก่อนมากเลย ยุคไหนไม่รู้นี่ยุค 40มั้ง ไม่ใช่ยุค90แล้วยุค40นู่นแหละ3เกียร์รุ่นนี้ จะคงให้เจ้าของบอกว่าจะทำให้คงสภาพเดิมๆแบบสุดๆแกจะทำได้ไหมดู บางโคลนก็ไม่มีแล้วบางคนลบบางลมก็มี คันนี้เจ๋งมากเลย โบราณ หาชมยากครับหาดูยากมาก เจ๋งมากเลย Suzuki RC Love 3เกียร์สมัยก่อน มาใส่เครื่องเวฟ สเตอร์นี่14 26ดันโลยาวๆได้นะ นี่ยังไม่ได้ฟังเสียง เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวฟังเสียง คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชม